ระหว่างซื้อประกันกับการลงทุนในพอร์ตควรทำอะไรก่อนครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรามีเงินจำกัดแล้วต้องเลือกระหว่างซื้อประกันการลงทุนควรทำอะไรก่อนครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ประกันควรมาก่อนเพราะอะไรรู้หรือเปล่า ก็เพราะว่ามันเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงในชีวิตของเราครับ ลองคิดดู เราไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถึงวันนี้มีพอร์ตลงทุนเป็นหลักล้าน แต่ถ้าดันเจอโรคร้ายแรงขึ้นมา เงินที่สะสมไว้ทั้งชีวิตครับ หมดเกลี้ยง เพราะค่ารักษาพยาบาล หลายคนชอบคิดว่าตัวเองจะแข็งแรงตลอดไป แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เราต้องวางแผนและเตรียมพร้อมไว้ก่อน แต่ก็ใช่ว่าการทำประกันจะทำยังไงก็ได้ครับ ต้องฉลาด ต้องฉลาดในการทำประกัน อย่าทำเกินตัว ดูรายได้ของเราก่อน แล้วเลือกวงเงินประกันที่เหมาะสม ไม่ใช่ทำเยอะแยะจนจ่ายไม่ไหว สุดท้ายต้องไปกู้จากกรมธรรม์แบบนี้ไม่คุ้มเลยครับ ทีนี้พอมีประกันพื้นฐานแล้วก็ค่อยเริ่มลงทุน จัดสรรเงินให้พอดี มีทั้งประกันการลงทุนในส่วนที่เหมาะสมกับเรา ถึงพอร์ตลงทุนจะดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีประกันก็จะเสี่ยงเกินไปครับ สรุปง่ายๆครับ ถ้ามีเงินน้อยทำประกันก่อนครับ แต่อย่าลืมดูให้ดีว่าจ่ายไหวหรือไม่ไหว แล้วค่อยเริ่มลงทุน ทำแบบนี้รับรองว่าปลอดภัยกว่ากันเยอะครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ